ทุกวันนี้นะครับผมเห็นคนเนี่ยเดินไปอยู่หน้าร้านทอง ไปรอซื้อทองกันเป็นแถวเลยนะครับแต่ผมถามว่าคุณจะไปนั่งรอซื้อทำไมครับในช่วงที่ทองคำราคาสูงลิ่วขนาดนี้ถ้าคุณจะซื้อคุณเล่นซื้อแล้วก็ขายซื้อไม่ต้องเก็บครับยังไม่ต้องสะสมช่วงนี้เพราะมันแพงเกินไปทำไมคุณไม่ซื้อขายซื้อขายแล้วก็รอจังหวะที่มันลงมาต่ำๆแล้วรอให้ซื้อเก็บทีเดียวแล้วรอถือมันยาวๆไปเลยอย่างผมเองผมเล่นเทรดทองเนี่ยผมก็เทรดเพื่อหากระแสเงินสดรายวันไม่ว่ามันจะขึ้นไปหรือมันจะลงมาผมก็เล่นได้ทั้งสองหน้าแล้วผมเก็บกำไรเนี่ยสะสมไว้เพื่อนำเงินก้อนใหญ่ไปรอซื้อทองในราคาที่ถูกเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นในช่วงที่เศรษฐกิจมันกำลังดิ่งแต่ในหลายๆประเทศตอนนี้มันก็กำลังฟื้นตัวเพราะฉะนั้นทองมันอาจเป็นขาลงก็ได้ช่วงนี้เราก็รอจังหวะดีๆแล้วก็รอช้อนเก็บครับเพราะฉะนั้นยังไงทองก็ยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ดีมันคือ safe haven ของทุกคนและทุกสินทรัพย์ครับ